พี่ต่อผมว่าพี่ต่ออย่าเข้าไปในร้านตอนนี้ดีกว่า
ข้างในมีอะไร
อ๋อ ไม่มีนี่คืออย่างนี้พี่คือมันมีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยซึ่งอาหารมันอร่อยมากแล้วผมคิดว่าพี่น่าจะไปลองสักครั้งในชีวิตผมเลยอยากให้พี่ไปลองก่อน
ไม่เอาอยากเสียตังค์ให้ยมมัน
ฮะ จะรักอะไรกันขนาดนั้นเนี่ยไม่กินวันเดียวร้านพี่ยมไม่เจ๊งหรอก
ก็พี่ไม่ชอบนั่งร้านอื่นแกก็รู้ว่าพี่ชอบอยู่บางบาร์มันสบายดี
เอาเป็นว่าผมขอแล้วกันวันนี้ห้ามเข้าไปข้างใน
แล้วในร้านมันมีอะไรทำไมพี่ถึงเข้าไม่ได้อะ
ไม่มี
ถ้าไม่มีพี่ก็เข้าได้ไง
โอ้ย
อะไรวะฮะ
เดี๋ยวครับพี่น้องครับ
ดื้อตลอดเลย
มึงอะดื้อ นี่ว่าบอกความจริงน้องต่อไปเลยดีกว่าครับพี่น้องครับ
ความจริงอะไร
โอ้ย คือ ผมหลอกพี่ออให้มาที่บางบาผมหลอกว่าพี่สั่งไว้ว่าให้มันมาเอาของลูกค้าที่ฝากให้พี่หมอนที่เนี่ย
เพื่ออะไรวะ
คือเพื่อนผมมันชอบพี่ออไงแล้วมันอยากจะรู้จักอยากจะจีบอะมันไม่รู้ทำไงมันก็เลยบอกผมผมก็เลยนัดแนะแกล้งหลอกพี่ออมานี่เพื่อให้เขาสองคนได้คุยกันน่ะ
แค่นี้
แค่นี้เอง
ไอ้พวก กูทนจีบต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆว่ะ กูนึกว่ากูจีบเอเลี่ยนกินพืชอยู่อ่ะ
โอ้โหมึงก็ช่างสรรหาคำไปด่าเขาเนาะ โอ้ย
นี่เพื่อน ที่บอกว่าจีบอ
กราบ
ชอบอ
กราบ
มันชอบจริงที่ไหนแล้ว
ใครไปชอบพี่ มันอะจ้างผมมาจีบ
นั่นไง
อ๋อมึงก็ช่างพูดเนาะ
ไอ้วอก
กราบ
ตกลงมันยังไงกันแน่ แกจะบอกพี่ หรือจะให้พี่
อุ้ยนี่เสียงสื่อกระเซ้าเลย
ไอ้วะเอางี้ดีกว่า กูว่ามึงเล่าความจริงทั้งหมดให้น้องต่อฟังไปเลยดีกว่าครับพี่น้องครับ
งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเคลียร์ทีละแผลเฮ้ยมึงเข้าไปอีกที นะกูขอร้องละคราวที่ถ้ามึงเข้าไปแล้วมึงจีบสำเร็จนะเอางี้กูเปิด member lounge ให้มึงเลย
เฮ้ย member เล่าเลยเหรอแต่ต้องเป็นชื่อกูนะ
ใช่ดิ โอ้ยบ้านี่ละเอียดซะด้วย จัดการ
โอเค
ไม่รู้จะกลัวใครดีเลยในชีวิตกูเนี่ย โอ้ยจะโอ้ย
โหยว่านี่แกลงทุนเปิด member เราให้เพื่อนเลย ฉันจะสงสัยแล้วนะเว้ย ว่าเรื่องน่ะมันเป็นยังไงวะ ยังไง
ผมกับพี่โอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย มันจะไม่ได้เล่าเลยครับ
ว้ายตายแล้วตายแล้วต่อ เจ๊นึกว่าคืนนี้ต่อจะไม่มาแล้วซะอีกอะเจ๊กำลังหิวหิว
ฮะ
นี่เจ๊ถ้าหิวเข้าไปกินข้าวในร้านไป
หิวผู้ชายเนี่ยแหละ หัวนกเขาไม่ขันนี่มันอดยักอดอยากเนาะ
อีเจ๊ จะเป็นผู้หญิงยังไงเนี่ยพูดจาไม่อายปากบ้างเลย
พี่หมอนแล้วตอนที่หมอนตั้มบอกคุณนบนี่ตรงระเบียงหรือในครัว
ตอนนั้น
พี่
จะบ้าเหรอ มันเรื่องของฉัน นี่
ควงติ่งทำไม
แล้วยังไงเนี่ยมายืนทำอะไรแถวนี้ทำไมไม่เข้าไปในร้าน
ทำอะไรอ่ะ
พอดีผมมา คุยธุระกับไอ้วอกครับ
ครับ
ธุระอะไรเหรอ
ก็ธุระไงครับพี่น้องเจมิ้นครับไม่ได้ยินเหรอครับคำว่าธุระธุระหมายถึงคุยกันเองแค่นี้ครับ
แล้วแกมาเผือกอะไรกับเขาด้วยเฮ้ยพี่โอ๊ต
ผมต้องเผือกสิเพราะเรื่องนี้มีผมเกี่ยวอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ
เหรอ ไม่ได้อยากรู้นี่ไปเข้าข้างในกันดีกว่าแหมทำเป็นแบบธุระส่วนตัวโอ้ยไม่ต้องมาเล่าให้ฟังทีหลังก็แล้วกัน
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร